โรคตาเสื่อม โรคฮิตของคนติดจอ หากมีอาการตาเมื่อยล้า ปวดกระบอกตา ตาพร่ามัว แห้ง แสบ เคืองตา เห็นภาพบิดเบี้ยว เห็นสีเพี้ยน มีจุดดำในตา หรือมองเห็นหยากไย่ลอยไปมา แสดงว่าเป็นโรคตาเสื่อม สาเหตุ จ้องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ติดต่อกันนานเกิน 2 ชั่วโมง ใช้สายตากลางแดดจ้าหรือในที่มืดเป็นประจำ อายุมากขึ้น มักพบในคนที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ดื่มสุราและสูบบุหรี่ มีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง วิธีป้องกัน เมื่อใช้คอมพิวเตอร์ iPad หรือมือถือ ควรปรับระดับการมองเห็น ปรับแสงหน้าจอ ปรับแสงสว่างจากภายนอก และปรับท่านั่งให้เหมาะสม มองไกลพักสายตา 1 นาที กระพริบตาบ่อยๆ หรือหยอดน้ำตาเทียม รับประทานผักและผลไม้เป็นประจำ พบจักษุแพทย์ เลือกกินวิตามินบำรุงสายตาที่มีสารอาหารครบถ้วน เช่น น้ำมันปลา ลูทีน แอสตาแซนทีน เป็นต้น มีปัญหาสุขภาพปรึกษา ประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โทร 043-771325 หรือ 080-0122655